สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกครับ ยามตุ้มปลาขาวครับ มื้อนี้มายามตุ้มปลาขาวอีกครับ ใส่ไว้อยู่นี่แหละ อยู่ซีพี่น้อง อยู่แม่น้ำลำชีครับ ตอนนี้ก็ปั้นเขื่อนทางใต้ครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มขึ้นอีกครับ ก็สูบยางแล้วครับ ตึงยางแล้วครับพี่น้อง น้ำก็เริ่มขึ้นแล้วครับ แต่ก่อนนี่เพียงแอวแล้ว นี่ก็ท่วมหัวแล้วครับ ใส่ไว้แถวนี้แหละครับ พาพี่น้องมาเบิ่งครับ ลุ้นเบิ่งนำกันครับ เบิ่งปลาที่เขาตุ้มให้บ่ สิมาแน่บ่มื้อนี้ครับ มาลุ้นมาเบิ่งนำกัน คือบ่ ปลาซิวติด เข้าแน่ครับ บ่หลายเลยครับ เข้าน้อยหนึ่งครับ เข้าบ่หลายครับ โอ้ ปลาตัวน้อยเนาะ ปลาตัวน้อยจ่อยๆ นะครับ จ่อยๆ นี่แต่ปลาสร้อย ปลาควายล่ามนำตัวนี้ นี่ก็ใส่อยู่สองหลังเลยพี่น้อง บ่ได้ใส่หลายครับ ใส่อยู่ เอาไว้สองหลัง ลืมกู้ไปบ้าน เลยบ่ได้เอามาใส่อีกนะครับ กำลังเอาไปใส่อยู่หนองอยู่หน้าบ้านครับ มาใส่อยู่นั่นสองหลัง ใส่อยู่ซี่สองหลังครับ หนองหน้าบ้านก็กำลังจะไปใส่ครับ บ่ทันเคยใส่เลย เลยเอาไปใส่ลองเบิ่งสองหลังครับ ใส่ไว้คืนเลยครับ <coughs> หม่องนี้ก็เป็นหม่องใหม่ครับ เปลี่ยนใหม่ บ่ได้ใส่หม่องเก่า เอาเบิ่งหลังนี้ก่อนครับ หม่องนี้ใส่ตื้นๆ นะครับ โอ้ คือยังมีปลาตายข้างในครับ ฟูอยู่ โอ้ ถืกอีกตัวพี่น้อง ถืก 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 ดำเต็มตุ่มเลยครับ ดำเต็มตุ่มเลย เอาปลาบู่ใหญ่ครับ หมานอีกแล้วพี่น้อง นี่ โอ้ หมานอีกแล้ว หมานอีกแล้ว โอ้ ได้ปลาบู่ใหญ่ตัวหนึ่งครับ โอ้ นี่ก็แซวเลยครับ การถืกทางปลามันถืกตลอดเลยครับ โอ้ ปลาบู่ครับ มีปลาบู่ใหญ่ตัวหนึ่งครับพี่น้อง นี่ปลาบู่อีกแล้วครับ ใหญ่ประมาณครึ่งโลเลยครับ นี่ครับ ตอนเวลาถืกปลาขะแยงนี่ลำบากครับพี่น้อง ปลาขะแยงมันบ่ยอมลงหรอกครับ นี่ก็ติดอยู่นี่แหละครับ สองตัว โอ้ ได้หลายตัวพี่น้อง เต็มน้ำเลย ที่พี่น้องได้ยินเสียงนั่นก็คือเสียงเขาเฮ็ดสะพานครับ เฮ็ดสะพานข้ามแม่น้ำชีครับ เพิ่นแยกครับ เพิ่นแยกปูนแล้วก็เฮ็ดสะพานใหม่ครับ แต่ก่อนเป็นถนนสองเลนครับ ตอนนี้เป็นสี่เลนแล้วครับ ตอนนี้ก็เพิ่นก็สะพานก็เพิ่นเฮ็ดใหม่อีกครับ เฮ็ดสะพานสี่เลนแล้วครับ แล้วข้ามแม่น้ำชี ตอนนี้ก็เพิ่นก็เริ่มแยกแล้วครับ เริ่มแยกสะพานแล้ว ดังเสียงแก๊กๆๆ อยู่นะครับ ตอนนี้ก็ใส่เหยื่อก่อน ใส่ก่อนครับ พี่น้อง มื้อนี้ก็ยามตุ้มกันแล้วล่ะครับ ตุ้มสองหลังครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็พี่น้องเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์นำเด้อครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนเด้อครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆ เด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ